Good morning อย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำ One day with Soundtiss กันนะคะ
สิ่งที่ต้องทำในทุกเช้าก็คือการกินน้ำก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ อันนี้คือไม่ได้ทำเพราะเห็นคนอื่นเขาทำกันในบล็อกนะ แต่ว่าจริงๆทำเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วก็คือ พอตื่นมาปุ๊บก่อนทำทุกอย่างก็คือจะกินน้ำก่อนเลยนะ ช่วยทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น เดี๋ยวเราจะมา unbox กันนะก่อนที่เราจะไปทำกิจวัตรประจำวันของเรานั่นเองก็สิ่งที่เราจะมา unbox กันในวันนี้นะคะก็คือสิ่งนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นแปรงสีฟันไฟฟ้าจากคอลเกตนะคะ อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่เลยทุกคน นี่เปิดเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับสิ่งนี้ ดูแพงแล้วก็เวอร์มากเลยนะ เอาดีๆ เปิดขึ้นมา นี่มีวิธีการใช้งานนะ อู้มีกระเป๋าด้วย เขามีหัวแปรงมาให้2อันนะคะ แบบนี้ นี่เขาก็จะมีสายชาร์จมาให้แบบนี้เลยทุกคน แบบนี้ แล้วก็จะมีด้ามแปรงมาให้1อันแบบนี้นะคะทุกคน วิธีการเสียบก็คือง่ายๆ ก็แค่เอาอันเนี้ย เอาตัวแปรงเนี่ยกดเข้าไปนะคะ มันก็จะลงล็อกพอดีเลยนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นแปรงไฟฟ้าที่เราสามารถออกแบบได้ตามความต้องการถึง 33 แบบเลยทุกคนเยอะมาก ไม่เคยรู้สึกเลยว่าการแปรงฟันของฉันจะสามารถทำได้ถึง 33 แบบ เพราะว่าเขามีความสั่นของแต่ละโหมดเนี่ยสูงสุดถึง 10 ระดับ ก็คือตอบโจทย์ได้ทุกรอยยิ้มได้ทุกไลฟ์สไตล์เลยจ้ะแล้วเดี๋ยวเรามาอธิบายให้ฟังว่าแต่ละโหมดเนี่ยมันจะช่วยเรื่องอะไรบ้าง โหมดแรกนะคะก็จะเป็นโหมดสะอาดหมดจดนั่นเองนะคะสำหรับคนที่สายกินอย่างเราหมูกระทะข้าวหวานขาดไม่ได้พอกลับมากินหวานปุ๊บกลับไปกินข้าวอีกทีค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเรื่องฟันสะอาดเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ก็เลยจะต้องเลือกใช้โหมดนี้นะจ๊ะสำหรับโหมดที่2นะคะก็จะเป็นโหมดฟันขาวสำหรับคนที่วันนั้นเนี่ยต้องการความมั่นใจในแบบฟันของตัวเองว่ายิ้มออกมาแล้วฟันจะต้องมีความขาวสะอาดเวลาไปออกเดทหรือไปสัมภาษณ์งานใดๆ โหมดที่3นะคะอันนี้เป็นรูปใบไม้โหมดนี้ชอบมากก็คือโหมดดูแลเหงือกนั่นเองสำหรับคนที่มีปัญหาเหงือก บางคนแบบเจ็บเหงือกหรือว่าเหงือกอักเสบอะไรเงี้ยโหมดนี้เขาจะแบบแปรงแบบอ่อนโยนนะคะไม่ทำให้เหงือกของเราเนี่ยมันแบบอักเสบหรือว่าเจ็บขึ้นมาอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างนี้ โหมดที่4นะคะอันนี้เลยเป็นรูปพระจันทร์ก็คือแน่นอนว่าเป็นโหมดที่เหมาะกับการใช้ก่อนนอนนั่นเองก็คือเป็นโหมดสปานะคะทุกคนเป็นโหมดที่เอาทั้งหมดเนี่ยมารวมกันอีกทีเอาไว้เราใช้ก่อนนอนแบบว่าสบายปากมากเหมือนได้ทำสปาฟันไปเลยค่ะ ซึ่งเขาก็จะเน้นการผ่อนคลายก่อนนอนนั่นเองนะจ๊ะทุกคน ซึ่งแปรงอันนี้ทุกคนเขาฉลาดมากเลยนะเขามี Smart Coaching ด้วยนะคะที่จะเป็นการจับเวลาจับเวลาจับเวลา <laughs> ก็คือใน 3 โหมดแรกนะคะทุกคนเขาก็จะจับเวลาทั้งหมด 2 นาที ส่วนโหมดสปาช่องปากนะคะเขาก็จะจับเวลาเป็นเวลา 3 นาทีนั่นเอง แล้วก็เขามีสิ่งนี้ด้วยทุกคน อันนี้ชอบมากก็คือโหมด pressure sensor นั่นเองสำหรับเราที่รู้สึกว่าฉันเป็นคนแปรงฟันแรงมากกดฟันแบบกดแปรงแรงมาก ซึ่งบางทีมันอาจจะกระทบกระเทือนกับฟันหรือว่าเหงือกของเราได้นะคะ อันนี้ก็คือดีเวอร์ก็คือช่วยถนอมเหงือกเด้อหญิง อันนี้เขาก็จะมีความไฟกระพริบขึ้นมาเป็นสัญญาณเตือนว่าเธอกดแรงเกินไปแล้วนะจ๊ะสาว แล้วก็ยังมีตัว Quad Pacer นะคะที่จะเตือนทุกๆ 30 วินาทีให้เราเนี่ยเปลี่ยนบริเวณในการแปรงฟันได้แล้วนะคะ ก็คืออย่างเช่นแปรงตรงนี้อยู่แล้วแบบแปรงเพลินๆนานเกินไปเขาก็จะมีการเตือนว่าโอเคฉันก็จะเปลี่ยนไปแปรงอีกด้านหนึ่งอะไรแบบนี้ ส่วนหัวแปรงอันนี้นะคะเขาเรียกว่าหัวแปรง gum care ขนาดกระทัดรัดนะคะ แปรงมีความเรียวแล้วก็นุ่มมากทุกคนบางแค่ 0.01 มิลลิเมตรเท่านั้น คือเขาก็จะดีต่อเหงือกทุกคน แล้วก็ทำความสะอาดอย่างหมดจดซอดแซงเข้าไปแบบว่าร่องฟันได้อย่างแบบลึกมาก แล้วก็ข้างหลังนี้มีที่แปรงลิ้นด้วยนะจ๊ะนี่ทำความสะอาดทั่วถึงครบจบจริงๆทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะคะ อย่างที่มันเป็นแปรงไฟฟ้าเนาะเราก็จะมีสายชาร์จมาให้อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ แล้วก็ชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ย4 ชั่วโมงใช้ยาวๆไปเลยค่ะ 15 วัน ใช้ได้นานเวอร์ ส่วนวิธีชาร์จเราจะดูสัญลักษณ์ลูกศรแบบนี้นะคะ ยกฝาขึ้นอย่าหมุนนะทุกคน แล้วก็ชาร์จเข้าไปได้เลยนะคะ พอชาร์จเต็มแล้วเนี่ยตัวรอยยิ้มของเขาเนี่ยก็จะเป็นแสงสีขาวแบบนี้เลยนะจ๊ะสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนหัวแปรงแล้วนะคะ จริงๆเราควรเปลี่ยนหัวแปรงทุกๆ 3 เดือนเพื่อสุขอนามัยนะคะทุกคน เวลาเปลี่ยนหัวแปรงก็เปลี่ยนง่ายมากๆ นี่แค่นี้หมุนฟึบแล้วก็ดึงออกได้เลยนะคะ ง่ายมากๆ ส่วนใครที่ดูแล้วยังรู้สึกว่าแบบงงงวยอยู่นะคะ เขามีนี่มาให้ทุกคนในกล่องนะคะ สามารถไปเปิดดูได้เลยวิธีการใช้งานโดยละเอียดนะคะ วิธีการทำทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในแผ่นนี้แล้วนะจ๊ะทุกคนอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะไปลองใช้กันนะคะ ว่าใช้แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงไป เมื่อกี้ว่ากระตุกครั้งหนึ่งด้วยบอกให้เราเปลี่ยนทิศทางได้แล้ว ฮะฮะฮะ ฮะ ฮะ เออ อ่ะทุกคนหลังจากที่เราลองใช้ไปนะคะ จะบอกว่าใช้ดีจริงๆ แล้วก็มันสั่นแบบเราปรับระดับได้ด้วยนะดีมากเลยอะเลิศอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะทำการล้างหน้านะคะทุกคน น้ำร้อนมากเลยทุกคน มาบอกว่าการอาบน้ำตอนหน้าร้อนคือแบบโหโคตรร้อน มาทุกคนเดี๋ยวเราไปอาบน้ำต่อแล้วก็จะไปเปลี่ยนชุดนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปทำครอฟเฟิลกินกัน เย้ นี่แล้วก็ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำครอฟเฟิลกินกัน ซึ่งก็คือเป็นครัวซองที่เอาไปใส่ในเครื่องทำวัฟเฟิลนั่นเองนะคะ อร่อยมากทุกคนแบบอร่อยมาก แล้วก็ที่สำคัญทำง่ายมากทุกคน เดี๋ยวจะทำให้ทุกคนดูนะจ๊ะ นี่นะคะเราก็จะเอาตัวครัวซองน้ำตาลนะคะ ทุกคนเป็นน้ำตาลแบบทั่วไปเลยนะคะ เราก็จะทำการ ให้น้ำตาลอ่ะมัน อยู่ในทั่วทุกอนูต่อไปนะคะ ก็อันนี้ผง cinnamon เนาะ ใครที่ชอบก็ใส่ แต่ถ้าใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ คือส่วนตัวเราก็ใส่นิดเดียวอะเดี๋ยวเราจะทำการใส่ครัวซองเข้าไปในที่ทำวาฟเฟิลนะคะ ก็ตอนนี้ก็ ร้อนแบบพร้อมมาก เสียงแบบฟูฟ้าฟูฟ้า ใส่เข้าไปเลย จับเวลาประมาณ 3 นาทีนะคะทุกคน ใส่ความอ้วนเข้าไปนะคะ ก็คือวิปปิ้งครีมนั่นเอง ยังอ้วนไม่พอนะทุกคน เราก็ต้องใส่ช็อกโกแลตเข้าไปอีก เสร็จแล้วทุกคน ฉันก็คือเป็นเด็กที่ขาดของหวานไม่ได้นะคะ จะบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูโปรดที่สุดของเรานะคะ เพราะว่ามันทำง่ายแล้วก็อร่อยมาก
ตัดตั้งใจ
ทุกคนสิ่งที่เราทำต่อไป เดี๋ยวเราจะทำการจัดห้องนะคะทุกคน เพราะว่าห้องรกเวอร์ อุ้ยหนักเหมือนกันเนี่ยอุ้ยหนัก เอ้ยนี่หนัก นี่คือผลงานของนมข้าวนะคะ ที่ทำการกัดถุงปลาด้าไปเลยจ้า ยอดเยี่ยมไปเลยนมข้าว จัดห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนดีใจมากในที่สุดห้องนี้มันก็กลับมาแบบไม่เละเทะนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะตัดคลิปนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ เวลาที่เราตัดคลิปใหญ่เราก็จะให้คนอื่นตัดอยู่แล้วใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกคลิป1นาทีหรือว่าคลิปที่มันแบบว่าไม่ได้ตัดยากมากอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เราก็ถ้ามีเวลาก็จะตัดเองนะ ตอนนี้เราก็กำลังตัดคลิป1นาทีนะคะ ที่เราแต่งหน้าเป็นน้องลิสนะคะ ต้องมีคนถามแน่เลยว่าใช้แอปอะไรตัดต่อใช่ไหม ก็โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะใช้เป็นตัว InShot นะคะ หรือว่า CapCut ก็ได้นะ มันก็ดีคนละอย่างอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นคลิปใหญ่ๆอะไรเงี้ย พี่ออสเขาก็จะใช้แบบ Premiere Pro Final Cut อะไรพวกนั้นนะคะ ซึ่งเราก็ลืมไปหมดแล้วว่าตัวเราก็ตัดได้ไหมก็ตัดได้ แต่รู้สึกว่าคนอื่นทำดีกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรละทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเย็นแล้วก็เข้านอนนะฮะ มากินข้าวเย็นแล้วนะจ๊ะทุกคน ซึ่งข้าวเย็นของเราพูดเลยว่าปังมาก เพราะว่านี่คือร้านข้าวต้ม ชื่อข้าวต้มว่าไก่ป๊อปใช่ปะ
ไม่รู้น่านั่นไงนั่นไง
ใช่
มี
เนี่ยร้านข้าวต้มโกป๊อปข้าวต้มไก่ป๊อป ข้าวต้มโกป๊อปทุกคนหรือว่าติงลี่อร่อยมากเส้นจรันอร่อยมากๆทุกคน นี่เมนูที่เราสั่งในวันนี้นะคะ เกี๊ยมบวยหมูสับไส้ทอด อันนี้คือแม่เราทำเองนะกะเพราปูดองนะคะ กินแบบจุกๆเวอร์ จะบอกว่าชอบกินอะไรอย่างนี้มาก ชอบกินเกี๊ยมบวยมาก ทุกคนตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วนะคะ เราก็จะมาล้างหน้า ซึ่งเราก็จะล้างหน้าให้สะอาดมากๆในทุกๆวันนะฮะ พูดเหมือนจะมีสปอนป่ะแต่ก็ไม่ใช่นะ <laughs> ทั้งวันเราก็ทำอยู่วนๆประมาณนี้แหละทุกคน ถ้าไม่ได้ออกไปไหนนะก็จะตื่นมาแล้วก็หาอะไรกิน แล้วก็ถ้าวันไหนมีถ่ายงานก็จะถ่ายงานยาวๆ ช่วงนี้ก็คือจะตื่นประมาณแบบว่า บ่ายโมงอะไรเงี้ยบ่ายสองอ่ะ ซึ่งไม่ดีเลยนะทุกคน เพราะว่าพอเราตื่นมาช้า มันทำให้เราทำอะไรหลายอย่างได้น้อยลงอ่ะ ทั้งที่จริงๆเราจะรันยาวไปเลยก็ได้อะไรเงี้ย แต่ก็รู้สึกว่าไม่ชอบทำงานเกินเที่ยงคืนเหมือนกัน เท่ากับว่าทุกวันนี้ก็คือเราทำงานประมาณแบบ ถ้าเริ่มทำจริงจังนะ บางวันถ้าทำเร็วหน่อยก็บ่ายโมงบ่ายสองอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าให้มันมีกำลังในการแบบถ่ายคลิปจริงๆก็ประมาณบ่ายสามอะไรเงี้ย ถ่ายเสร็จก็ประมาณ3 ทุ่ม หมายถึงว่าถ่ายเสร็จแล้วก็แบบทำงานอื่นด้วยเนี่ยประมาณ3 ทุ่ม4 ทุ่มประมาณนี้นะคะ แล้วก็กินข้าว หลังๆมาเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเราทำคลิปแต่งหน้าค่อนข้างเยอะใช่ไหม แล้วก็มีสปอนเซอร์บ้างไม่มีสปอนเซอร์บ้าง ซึ่งเราก็จะพยายามแบบเฉลี่ย ก็ถ้าใครที่แบบอยากเห็นเราทำคลิปอะไร หรือว่าอยากให้ทำรูปแบบไหนอีกก็ลองบอกมานะ เพราะว่าเราไม่ค่อยทำ vlog แบบนี้เท่าไหร่ แบบนานๆจะทำที ก็ถ้าใครชอบก็ลองคอมเมนต์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้เนี่ยก็แค่นี้ละกันเนาะ เพราะว่าหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแหละ ก็จะเป็นการแบบอาจจะนั่งอ่านการ์ตูน แล้วก็นั่งเนี่ยก็ยังตัดคลิปอยู่นะคะทุกคน อ่ะ นั่นแหละทุกคนก็ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าละกัน คลิปนี้ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไป แปรงฟันแล้วก็ล้างหน้าอาบน้ำนอนนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ใครอยากให้ทำอีกก็ลองคอมเมนต์มาบอกดูนะคะ บ๊ายบาย